สายลมหวน อวนกลิ่น อุมามานชวนชื่นบาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ที่สาม ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงศึกษาฝึกฝนจนเชี่ยวชาญในสรรพวิทยาการ และตระหนักในคุณค่ามรดกศิลปวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้ง ทั้งโดยความสนพระราชฤทัยส่วนพระองค์ และจากที่ทรงได้รับการส่งเสริมและถ่ายทอดจากสมเด็จพระชนกชนนี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจถวายเบื้องพระยุคลบาทจากรัชกาลที่เก้าสืบเนื่องมาจนรัชกาลปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอเนกอนันต์ ครอบคลุมงานสำคัญเต็มพระกำลัง และทรงพระวิริยะอุตสาหะ ศึกษาหาความรู้ทางศิลปวัฒนธรรมเพิ่มเติม ทรงแลกเปลี่ยนความรู้กับวัฒนธรรมเมธีนานาชาติ ทรงจดบันทึกและประมวลองค์ความรู้ พระราชนิพนธ์เป็นหนังสือ ตลอดจนพระราชทานถ่ายทอดเป็นแนวทางในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู จัดการ สืบทอด และสร้างสรรค์มรดกศิลปวัฒนธรรมอย่างมีระบบและเป็นรูปธรรมในระดับสากล
ศิลปะทุกด้านทุกแขนงของทุกชาติ ต่างก็อำนวยประโยชน์ในการสร้างสรรค์ความสุข ความมั่นคงและความสัมพันธ์ ทั้งในระดับบุคคล ระดับสังคม ระดับประเทศ ไปจนถึงระดับโลกด้วยกันทั้งสิ้น
ทรงเป็นผู้นำด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรม ทั้งทรงมีคุณูปการต่อเหล่าศิลปิน และศิลปวัฒนธรรมของชาติเป็นที่ประจักษ์ จึงทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสมัญญา เอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทย และวิสิตศิลปิน ทรงเป็นวัฒนธรรมเมธีผู้ทรงภูมิปัญญา ทรงเป็นผู้สานสายสัมพันธ์เพื่อการพัฒนาทางวัฒนธรรมกับนานาประเทศอย่างต่อเนื่องมิขาดสายองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก จึงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรีขององค์การยูเนสโก ด้านการส่งเสริมศักยภาพของเด็กชนกลุ่มน้อย และการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ รัฐบาลจึงประกาศให้วันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย เพื่อที่ปวงชนชาวไทยจะได้ร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานมรดกศิลปวัฒนธรรมไทยไว้เป็นสมบัติของชาติตามพระราชปณิธานสืบไป